กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของพิษภัยยาเสพติดอีกแล้วครับเพื่อนเรื่องราวพวกนี้เราพูดกันทุกวันเราพูดกันไม่รู้จักจบจากสิ้นเนื่องจากว่าณขณะนี้นะยาเสพติดมันระบาดอย่างหนักครับเพื่อนสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้ก็เช่นเดียวกันครับเพื่อนเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันเพื่อนเพื่อนกันแท้ๆคบกันมานานประกอบอาชีพเดียวกันแต่สุดท้ายท้ายสุดพอมีการบิดยากันพอมีการหักยากันก็เลยกลายเป็นเหตุบานปลายทำให้มีคนหนึ่งต้องเสียชีวิตครับเพื่อนปริมาณยาไม่ได้มากครับเพื่อนเป็นแค่เศษยาที่นำมาแบ่งกันดูดเท่านั้นครับเพื่อนตรงนี้เองนะมันมีความหลอกความหลอนมันมีเรื่องราวของสิ่งลี้ลับเรื่องราวของจิตวิญญาณเข้ามาเกี่ยวพันด้วยครับเพื่อนผมก็เลยอยากจะนำเสนอเรื่องราวนี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์พร้อมกับพาเพื่อนๆนะครับไปสัมผัสความหลอกความหลอนของจิตวิญญาณนะครับที่ถูกฆาตกรรมครับเพื่อนเรื่องราวเรื่องนี้นะครับจะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะครับย้อนกลับไปไกลสักนิดหนึ่งครับเพื่อนๆต้องย้อนกลับไปถึงวันที่ 25 พฤษภาคมนู่นเลยครับเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับอายุ 55 ปีแกชื่อว่านายหลอมเอื้อเฟื้อครับเพื่อนคนคนนี้นะเป็นชาวบ้านบ้านเนินสำราญตำบลตาสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับเพื่อนแกอยู่กับลูกชาย2คนนะครับลูกชายของแกชื่อว่านายกรินเอื้อเฟื้ออายุ 28 ปีครับเพื่อนชื่อเล่นว่าแบงค์นะครับสองคนพ่อลูกนี้นะประกอบอาชีพทำสวนยางครับเพื่อนแต่วันไหนไม่ได้กรีดยางวันไหนไม่ได้เข้าสวนครับตัวแบงค์เองจะออกไปหาปลากับเพื่อนสนิทคนหนึ่งครับเพื่อนตัวแบงค์เองนะครับก็เป็นวัยรุ่นทั่วๆไปในพื้นที่นี่แหละครับเพื่อนๆมีการเสพยามีการเกเรบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ถึงขั้นต้องติดคุกติดตารางครับเพื่อนๆเป็นคนทำมาหากินอยู่บ้างในระดับหนึ่งวิธีการหาเงินของเขาก็คือการออกไปหาปลามาขายครับเพื่อนทีนี้พอวันที่ 25 นะครับแบงค์ได้ออกจากบ้านไปนะครับแล้วไม่กลับมาอีกเลยครับเพื่อนๆหายไปแบบมิดจิลีภาษาอีสานเขาเรียกแบบนี้ครับเพื่อนไม่กลับมาที่บ้านตัวของนายหลอมผู้เป็นพ่อเองก็ได้ออกตามหาลูกชายหลังจากออกจากบ้านไปแล้วไม่สามารถติดต่อได้ครับเพื่อนนายหลอมเองนะครับก็ได้ตามหาตามสถานที่ต่างๆแต่ก็ไม่พบไม่เจอครับเพื่อนเขาหาอยู่นานหลายวันจนล่วงเวลามาถึงวันที่ 28 พฤษภาคมปีพ.ศ.
2566 ครับเพื่อนเขาเองนะครับเกิดเอะใจมีลางสังหรณ์ว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับแบงค์ครับเพื่อนนายหลอมเองก็เลยตัดสินใจนะครับเข้าไปในสวนของตัวเองช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกาของวันที่ 28 พฤษภาครับเพื่อนตัวนายหลอมเองนะครับได้เดินตามลำพังได้หาลูกชายเพียงคนเดียวลัดเลาะไปในลำคลองเพื่อนจนในที่สุดนะครับเขาได้ยินเสียงแมงวันครับเพื่อนแมงวันบินดังหึงแมงวันบินดังว่อนครับเพื่อนตรงนี้เองนะครับมันผิดปกติมันแปลกมากๆครับเพื่อนเขาก็เลยมองไปบริเวณที่เกิดเสียงแมงวันบินครับเพื่อนปรากฏว่าเขาไปพบร่างร่างหนึ่งนะครับนอนอยู่ในคลองนอนอยู่ในน้ำครับเพื่อนตรงนั้นเองนะครับกลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนครับเพื่อนเป็นร่างของลูกชายเขาเองครับเพื่อนลูกชายเขานะครับได้นอนเสียชีวิตอยู่ในคลองน้ำเพื่อนด้วยความเป็นพ่อแม้ว่าร่างของลูกชายจะเต็มไปด้วยแมงวันมีหนอนชอนชัยแล้วก็มีกลิ่นเน่าแบบสุดๆครับเพื่อนเขาเองก็ไม่ได้รังเกียจครับเขาพยายามที่จะใช้ไม้เขี่ยลูกชายเขาขึ้นมาดูเพื่อยืนยันว่าใช่ลูกชายเขาไหมทันทีที่เขาใช้ไม้เกี่ยวร่างของลูกชายเขาขึ้นมาดูได้น้ำตาของคนเป็นพ่อก็ไหลลินครับเพื่อนนายหลอมเองจำได้ว่านี่คือลูกชายเขาตรงนี้เองนะครับนายหลอมก็เลยโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรไปแจ้งกู้ภัยเรียกชาวบ้านมาดูครับเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับเจ้าหน้าที่สภ.ปลวกแดงพร้อมกับกู้ภัยก็มายังพื้นที่ที่เกิดเหตุแล้วก็นำร่างของนายแบงค์นะครับออกจากจุดเกิดเหตุครับเพื่อนตรงนี้เองนะครับมีการสันนิษฐานเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมนะครับแม้ว่าร่างของนายแบงค์เองนะครับจะถูกสัตว์กัดแทะนะครับร่างเปื่อยร่างยุ่ยไปสักเท่าไหร่แต่ร่องรอยบริเวณคอนะครับมันคล้ายกับถูกมีดบาดอย่างชัดเจนมันคล้ายกับถูกของแหลมคมนะครับทิ่มแทงไปบริเวณลำคอหลังจากที่ส่งร่างของแบงค์นะครับไปยังโรงพยาบาลนะครับเพื่อทำการชันสูตรพลิกศพไม่นานนักนะครับผลก็ออกมาว่าแบงค์เองนะครับถูกฆาตกรรมครับเพื่อนโดยการใช้มีดนะครับปาดไปบริเวณลำคอครับเพื่อนตรงนี้เองนะครับแผลมันชัดเจนคุณหมอยืนยันว่านี่คือการฆาตกรรมอย่างแน่นอนไม่ได้ตายเองตามธรรมชาติไม่ได้จมน้ำตายหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ข้อมูลตรงนี้แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่รอช้าครับเพื่อนรีบลงไปในพื้นที่นะครับเพื่อไล่ล่าตัวฆาตกรครับเพื่อนตรงนี้เองนะครับมันมีบุคคลต้องสงสัยอยู่บุคคลหนึ่งชื่อว่าไอ้ต้อยนะครับสิงห์สิริอายุ 43 ปีคนคนนี้เป็นเพื่อนซีกับแบงค์ครับเพื่อนเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนรักกันนะครับไปมาหาสู่กันเป็นประจำและสองคนนี้มีอาชีพในการหาปลาขายครับเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปลวกแดงก็เลยมีการเชิญตัวไอ้ต้อยนะครับมาสอบปากคำที่โรงพักกันเพื่อนตอนที่ไปเชิญตัวเนี่ยไอ้ต้อยหลบไปอยู่บ้านญาติครับเพื่อนไอ้ต้อยเองนะครับก็ให้การปฏิเสธครับเขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับแบงก์ก็จริงไปหาปลากับแบงก์ก็จริง แต่วันที่แบงค์หายตัวไปเขาได้แยกย้ายจากแบงค์แล้วครับเพื่อน ตอนแรกก็หาปลาด้วยกันตั้งแต่เช้าครับเพื่อน หลังจากได้ปูได้ปลาเสร็จแล้วนะครับช่วงบ่ายๆก็มีการแยกย้ายกันครับเพื่อน นี่คือคำให้การเบื้องต้น เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยไปหาหลักฐานเพิ่มเติมนะเพื่อมาเอาผิดเพื่อทำให้ต้อยรับสารภาพ และแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปได้หลักฐานเด็ดนั่นก็คือกล้องวงจรปิดจากร้านค้าครับเพื่อน ซึ่งอยู่บริเวณที่เกิดเหตุติดกับสวนยางของแบงค์ครับเพื่อน ตรงนี้เองนะครับจะเห็นได้ชัดว่าตัวต้อยเองนะครับขับรถซาเล้งพ่วงข้างวนเวียนอยู่แถวที่เกิดเหตุในช่วงบ่ายๆครับเพื่อน สุดท้ายแล้วนะเมื่อไอ้ต้อยเจอหลักฐานเด็ดเมื่อไอ้ต้อยเจอกล้องวงจรปิดก็ได้แต่ยิ้มแห้งๆแล้วมันก็รับสารภาพครับว่ามันฆ่าเพื่อนมันจริงๆครับเพื่อนๆไอ้ต้อยเองมันก็เลยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างมันกับแบงค์ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังครับเพื่อนๆมันบอกว่านะครับในวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับช่วงเช้าๆเลยครับเพื่อนมันกับแบงค์นะครับได้ชักชวนกันไปหาปลาครับเพื่อน ซึ่งตรงนี้เองมันจะออกไปหาปลากับแบงค์เป็นประจำอยู่แล้วครับเพื่อนไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับเพื่อน หลังจากที่มันออกไปหาปลาในช่วงเช้าๆปรากฏว่าวันนี้มือขึ้นครับเพื่อนได้ปลามาเยอะแยะเนื่องจากว่ามันใช้อุปกรณ์ช็อตปลาครับเพื่อน หลังจากได้ปลามานะครับมันก็เลยปรึกษากับแบงค์แล้วก็ให้แบงค์นำไปขายในหมู่บ้านครับเพื่อน ตรงนี้เองนะแบงก์ก็ทำหน้าที่นี้มาโดยตลอดครับเพื่อนนั่นก็คือคนจำหน่ายปลาครับเพื่อน เอาปลาไปขายในหมู่บ้านตีเป็นเงินออกมาครับเพื่อน หลังจากที่แบงค์นำปลาไปขายได้เงินมาแล้วแบงก์ก็นำเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพกันเพื่อน ตรงนี้เองเป็นเรื่องปกติครับเพื่อนเป็นการตกลงระหว่างกลุ่มระหว่างแก๊งอยู่แล้วกันเพื่อนสองคนนี้เข้าใจกันดีว่าถ้าแบงค์นำปลาไปขายให้ตีมาเป็นยาทันที เพื่อนำมาแบ่งกันเสพเพื่อนำมาแบ่งปันกันครับเพื่อน หลังจากที่แบงค์หายไปได้สักพักหนึ่งปรากฏว่าต้อยเองคอยแล้วคอยเล่ากันเพื่อน ไม่เห็นแบงค์กลับมาตามจุดที่นัดหมายไม่เห็นแบงค์กลับมาสักที ต้อยก็เลยเกิดความกระวนกระวายใจครับยาก็อยากเสพเพื่อนก็อยากเจอครับเพื่อน ตรงนี้เองนะต้อยก็เลยออกตามหาแบงค์ครับเพื่อน จนในที่สุดนะครับเขาก็ไปเจอแบงค์อยู่ในสวนยางของตัวเองครับเพื่อน แบงค์กำลังใช้อุปกรณ์ช็อตปลาหาปลาอยู่ในลำคลองหาปลาอยู่ในหนองน้ำของตัวเองครับเพื่อน แบงค์กำลังเพลินแบงค์กำลังดีดแบบเต็มระบบเต็มการ์ดตรงนี้เองนะครับมันสร้างความไม่พอใจให้กับต้อยเป็นอย่างมาก ด้วยความโมโหนะครับต้อยก็เลยตัดสินใจนะครับขับรถซาเล้งพ่วงข้างกลับมาบ้าน แล้วก็นำมีดไปรอบนี้เขาไม่ได้ขับรถซาเล้งไปเนื่องจากว่าเสียงดัง เขาใช้วิธีการเดินลัดเลาะป่าเข้าไปในสวนยางของแบงค์ครับเพื่อน แล้วต้อยก็สบจังหวะที่แบงค์กำลังก้มๆเงยๆกำลังหันหลังให้ ต้อยเข้าไปประชิดตัวแบงค์ข้างหลังครับเพื่อน แล้วต้อยเองนะครับก็ใช้มีดปาดไปที่ลำคอของแบงค์ในขณะที่แบงค์กำลังหันหลังให้ หลังจากนั้นแบงก์ก็ล้มฟุบลงตรงนั้นเลยครับเพื่อนหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วนะครับต้อยก็ไม่ได้หันหลังไปดูเพื่อนครับเพื่อนต้อยรีบเดินหนีออกจากที่เกิดเหตุแล้วก็มาอยู่ที่บ้านครับเพื่อนตอนแรกเองครับต้อยอยู่ที่บ้านครับเพื่อนแต่หลังจากนั้นนะครับเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อเหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาติก็เกิดขึ้นกับต้อยครับเพื่อนในขณะที่เขานอนอยู่ในบ้านนะครับช่วงวันแรก2วันแรกปรากฏว่านะครับเจอแบงค์มาหาที่บ้านครับเพื่อนบางครั้งบางคราวนะครับต้อยได้ยินเสียงแบงค์เรียกเพื่อไปหาปลาครับเพื่อนตรงนี้เองนะครับเป็นเสียงแบงค์แบบชัดเจนเนื่องจากว่าเขาสองคนคบกันมานานครับเพื่อนบางครั้งบางทีก็เป็นเสียงคนเดินอยู่รอบๆบ้านหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคืน2คืนแรกต้อยก็เลยตัดสินใจนะครับใช้ใบหนาดมากำราบผีแบงค์ครับเพื่อนโดยการเอาใบหนาดมาผูกไว้รอบๆบ้านครับเพื่อนเพื่อเป็นการไล่ผีไอ้แบงค์ครับเพื่อนนอกจากนี้นะครับไอ้ต้อยเองยังมีการอัญเชิญพระนะครับที่เขานับถือไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐหรือว่าหลวงปู่เข็มวัดอิโต้ขว้างเป็ดแน่พูดไปเรื่อยนะครับนะหยอกเล่นเฉยๆนะครับนะเขาเองนะครับต้องอัญเชิญพระมาหลายองค์เพื่อแขวนคอครับเพื่อนเพื่อไม่ให้ผีของแบงค์เข้ามาหลอกมาหลอนเขาแต่สุดท้ายท้ายสุดเขาก็เอาไม่อยู่ครับเพื่อนไม่ว่าจะเป็นใบหนาดไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังหรือผ้าดีๆตรงนี้เองไม่สามารถป้องกันผีได้ครับเพื่อนเขายังคงได้ยินเสียงแบงค์เรียกหาเขาอยู่ตลอดเวลามีเสียงเคาะสังกะสีมีเสียงเคาะประตูบ้านทำให้เขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาดีดหรือเปล่าครับเพื่อนที่ไม่หลับไม่นอนหรือว่าเขากลัวกันแน่ไม่สามารถสรุปได้ตรงนี้เนื่องจากว่าเขาเป็นสายเสพสุดท้ายท้ายสุดเขาก็เลยตัดสินใจไปหลบอยู่ที่บ้านญาติไปหาที่พึ่งไปหาเพื่อนก่อนที่เขาจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปลวกแดงจับกุมมาในวันที่3ครับเพื่อนนี่ก็คือคำสารภาพของต้อยครับเพื่อนคนที่ฆ่าเพื่อนรักคนที่หักเหลี่ยมโหดเพียงเพราะยาไม่กี่เม็ดครับเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับต้อยเองก็เลยถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตรงนี้เองนะครับมีอัตราโทษอยู่ที่15 ปีถึง 20 ปีหรือตลอดชีวิตและประหารชีวิตอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานขึ้นอยู่กับแรงจูงใจในการก่อเหตุอาจจะตัดสินมา 25 ปี 30 ปีก็เป็นไปได้หรืออาจจะตัดสินมาตลอดชีวิตประหารชีวิตก็เป็นไปได้แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับเราก็ได้ข้อสรุปแบบง่ายๆว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมันไม่มีผลดีจริงๆครับเพื่อนอาจจะเสียเพื่อนอาจจะเสียเงินเสียทองเสียสุขภาพตรงนี้เกิดขึ้นได้หมดในกรณีที่เราไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม